สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะ ไหนๆกลับบ้านทั้งทีเราก็มา City Run ที่บ้านซะเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระนองนะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองแหละ วิ่งไปเรื่อยๆ รอบๆเมือง เดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้เราผ่านมากิโลนึงแล้วนะ เพิ่งผ่านสี่แยกตลาดมา ตรงที่เราอยู่ตอนนี้จะเป็น หลังศาลนะทุกคน ข้างๆนี่คือศาลจังหวัดนะ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้กิโลที่2กว่าๆแล้วนะทุกคน ตรงยาวๆเลย ไม่ค่อยมีเนินเท่าไหร่ รูทที่เลือกมานะ ช่วงนี้ซ้อมฮาล์ฟมาราธอนนะเดือน มิถุนาของ บางกอกแอร์เวย์รันที่สมุยนะ คุมโซน2ยาวๆไป สักเดือนแล้วเก็บเบสก่อน ไม่รู้เป็นไงบ้าง มันช้า ข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดเย็นนะทุกคน ตอนเย็นๆก็ มีตลาด คนเยอะมาก ของกินก็เยอะมากเช่นกันนะครับ ใหญ่ด้วย ชิลมากอ่ะ วิวเขาล้อมรอบ <laughs>
It's a fresh dream.
เดี๋ยวถ้าเป็นทางนี้เราจะเข้าไป บ่อน้ำร้อนรักษาวารินนะ แต่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปก่อน เดี๋ยวค่อยวนมา เลี้ยวขวาแล้วก็จะไปโผล่ หน้าโรงพยาบาล โคตรชิลเลย อากาศดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลหลักเมืองนะ ศาลหลักเมืองจังหวัดระนองนะ ตรงนี้ ไปต่อไปทางนี้ดีกว่า มีพญานาคเล่นน้ำด้วยนะ
It's a fresh dream.
ลานตรงนี้ก็จะมี เต็นท์นะเพราะเมื่อวานเขาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะ ดีมากเลยที่น้ำ เดี๋ยว
It's a fresh dream.
เต็นท์ใหญ่มากยาวด้วย ส่วนข้างหน้านู้นริบๆก็จะเป็นรูปปั้นเจ้าเมืองนะ ปูเจ้าฟ้าสัญลักษณ์ของระนองนะครับ ไป เดี๋ยวเราพาไป ถนนที่แคบที่สุดในจังหวัดนะครับ
It's a fresh dream.
แคบไหม แค่ตึกสองตึกนี่เอง ลมดีมาก เดี๋ยวไปวน สนามกีฬาสักรอบนะแล้วค่อยออกมา เพราะเดี๋ยวเราจะวิ่งเลียบคลอง เข้าบ่อน้ำร้อน แล้วก็ออกแล้วก็วิ่งกลับบ้าน น่าจะจบสัก15พอดี อะไรอ่ะ เลียบคลองเลียบคลอง อากาศโคตรดีเลย
It's a fresh dream.
อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ <laughs>
It's a fresh dream.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานตรงนี้กัน แล้วก็จะเข้าเส้นนี้ วิ่งเข้าบ่อน้ำร้อนนะ สะพาน สดชื่น
It's a fresh dream.
อุโมงค์อุโมงค์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่บ่อน้ำร้อนแล้วนะ อันนี้ก็เป็นทางที่เขาทำไว้ วิ่งเดินปั่น สำหรับคนระนองนะครับ ก็จะไปวนบ่อน้ำร้อนแล้วก็ หน้าเทศบาล เชื่อมไปถึงสนามกีฬาเลยนะ ดีมากดีมาก วิ่งแบบ ไม่ต้องวอรี่เรื่องรถเลย โอ้
It's a fresh dream.
สวย
It's a fresh dream.
ตอนนี้ก็ เกือบ8 กิโลละ แดดออกแล้ว เดี๋ยวหาน้ำกินกันก่อน วิ่งเพลินลืมเลย ไม่ได้เอาน้ำมา จะสโตปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ร้านค้าแถวนี้เปิดไหมก็ไม่รู้ ไป เราวิ่งออกจาก บ่อน้ำร้อนละ ทีนี้ก็เดินทางกลับบ้านร้อนละไม่ได้ ช่วงนี้ร้อนมาก ตอนนี้เราอยู่บนถนนหลักนะ เส้นเพชรเกษม มุ่งตรงเข้าบ้านเลย ยาวๆถนนใหญ่ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับ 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 วันนี้ก็ตามเป้าประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง LSD นะ ร้อนมากช่วงหลังๆ ไว้ค่อยอัปเดตกันใหม่นะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย